ได้คืนผ้าคลุมใบสีให้กับบิดามารดอน พระนาคจงสังวรด้วยความปราบปลื้มสิ่งต่างๆที่ไม่ดีขอให้พระนาคจงหลงลืมอย่าหยิบยืมกันอีกต่อไปนะครับ วันนี้ พ่อนาคสร้างความสมหวังให้เกิดขึ้นกับเฮียเชียงแม่พึ่งอีกครั้งหนึ่ง ท่านหวังเอาไว้เมื่อรู้ว่าบุตรของท่านเป็นผู้ชาย หวังจะเลี้ยงดูบุตรชายคนนี้ให้ได้ดีที่สุด หวังจะส่งเสียบุตรชายคนนี้ให้เล่าเรียนให้สูงที่สุด หวังจะเลี้ยงดูบุตรชายคนนี้ให้เป็นคนดีที่สุดของครอบครัวและก็สังคม เมื่อบุตรชายของท่านคนนี้มีอายุครบบวช หรือมีโอกาสได้บวชเมื่อไร ท่านก็หวังว่าจะได้บวชบุตรชายของท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งวันนี้พระนาคชัดชัยไม่ได้สร้างความผิดหวังให้เกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ น้อมใจน้อมกายบรรพชาอุปสมบทให้กับท่านในครั้งนี้ วันนี้เป็นวันที่คุณพ่อเชียงคุณแม่พึ่งดีใจที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะพ่อนาคนะ ฝากพ่อนาคไว้ด้วย พ่อนาคยื่นผ้าคลุมใบสีให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่รับไว้ที่วงแขนเช่นเดียวกัน กราบไปที่ตักพ่อสามครั้ง กราบแบมือเออ กราบแบมือกันกราบไปที่ตักแม่อีกสามครั้งกราบให้ถึงตักเลยครับแล้ว ตักทั้งสองที่เรานอนหนุนมาตั้งแต่เกิดหยิบพานขอขมาขึ้นมา ถือพานขึ้นมาเลยครับเออแล้วยกให้มันทุกผ่านเลยเออ ทุกท่านถือได้สายสิญจน์พนมมือขึ้นไว้ พระนาคตั้งนะโมขึ้นสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยประมาท เคยพลั้งพลาด ต่อท่านทั้งหลาย ต่อหน้าก็ตาม ลับหลังก็ตาม ตั้งใจก็ตาม ไม่ตั้งใจก็ตาม ขอท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ซึ่งบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอกราบลา ไปอุปสมบท หากท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้านั้นไซร้ จงยกมือสาธุ ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
ถูกวางพานขอเข้ามาไว้ กราบไปที่พ่อสามครั้งแม่สามครั้งเช่นเดียวกัน วางไว้ก็ได้เออ กราบไปถึงตักในโลกเออกราบเสร็จแล้วหันกลับมาทางเดิม หันกลับมาทางเดิมเออถ้าใครจะผูกข้อมือคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านขอบคุณครับ ได้สายสิญจน์เก็บได้เลยฮะได้สายสิญจน์ครับ